วังทะลุฟ้าทะลุตึกมึงยังทะลุไปนินทาเขาเลย ส่วนใหญ่ก็เรื่องไม่จริง ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องจริงที่ออกจากปากพวกคุณเลย คุณรู้ไหม มีศาสตร์หนึ่งที่คุณควรจะรู้นะ ศาสตร์เรื่องอะไรคะดร.มัลลิกา ก่อนที่เราจะมีอคติเราต้องมีความรู้เสียก่อน ฮะก่อนที่เราจะมีอัตตาเราต้องมีความรู้เสียก่อนฮะ ก่อนที่เราจะไปนินทาคนอื่นเขาเราต้องมี ฐานข้อมูลความรู้อยู่ในกะลาของเราเสียก่อน เหรอค่ะ ถ้าไม่มีสองสามอย่างถ้าไม่มีก็แสดงว่า คุณก็จะไปโชว์โง่ โชว์กะโหลกหนา โชว์เรื่องไม่เข้าท่า โชว์เรื่องหมูกระทะ โชว์เรื่องข้อบังคับผิดพลาด โชว์เรื่องไม่รู้แม้กระทั่งกฎหมายควบคุม